สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ map ตัวของ Anime Last Stand นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสองตัวละครที่บอกเลยว่าใช้ เอ เอฟ เค ได้ดีมากๆนะครับผม หรือก็คือสำหรับผมนะเป็น สอง เทพ เอ เอฟ เค ประจำ ไอ ดี ผมเลย นั่นก็คือตัวแรกนะครับ ตัวของนี่เลยครับผม เจ เจโอโนหรือว่าตัวโจรูโน่นะครับ ตัวของโจรูโน่เนี่ยผมยกให้เป็นตัวละครต้นเกมสำหรับ เอ เอฟ เค ที่ดีมากๆ ถ้าเทียบเป็น meta ก็คือเป็น meta เลย เพราะว่าตัวของโจรูโน่เนี่ยมันมีความสามารถเลยก็คือหนึ่งนะครับ มันตีไฮบริดก็คือวางปุ๊บตีได้ทั้งตัวเดินแล้วก็ตัวบินนะครับผม อย่างที่สองก็คือวางแล้วมันตี slow ฮะ ก็คืออันนี้เลยครับผม effect slow นะฮะ แล้วก็อย่างที่สามเลยก็คือมันมี passive ดูดเลือดครับผม ตัวนี้ครับผม Life Control คือตัวของโจรูโน่เนี่ยมันจะทำการดูดเลือด ศูนย์จุดเก้าห้า ของ max เลือดศัตรูนะครับผม ทุกๆครั้งที่มันโจมตีนับเป็นฮิตด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งศัตรูเลือดเยอะเท่าไหร่โจรูโน่ยิ่งดูดเลือดแรงเท่านั้นครับผม ตามฮิตที่มันโจมตีแล้วโจรูโน่เนี่ยมันโจมตีหลายฮิตมากๆครับผม และอย่างที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ อย่างอย่างสุดท้ายแล้วกันโจรูโน่มันโจมตีแรงครับผมเห็นไหม อันนี้คือ buff grid นะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะโดนโดน nerf damage หรือเปล่าเนี่ยทำไมเหลือแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า เอ็ม เอ๊ะ <laughs> หรือว่าหรือหรือหรือประมาณนี้อยู่แล้วว่ะ เอาไปว่าช่างมันละกัน นี่ครับผมจูรูโน่เนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆ และการโจมตีของมันเป็นการโจมตีแบบ full เอ โอ อี นะครับผม ถึงแม้มันจะอาจจะแพ้ทางมอนที่แบบเห็นมีคนดูบอกผมว่ามันมีจะมีมอนที่ป้องกันหรือว่าลด damage การโจมตีประเภท full เอ โอ อี ด้วย แต่ว่าถ้าเราจะ เอ เอฟ เค อ่ะ เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอมอนพวกนั้นหรอกครับผม เออ นี่ครับผม ตัวของจูรูโน่เนี่ยจะโจมโจมตีค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แล้วก็ระยะกว้างครับผมเห็นไหมร้อยสามแล้วก็โจมตีไวฮะ หกจุดหกจุดหนึ่งหก วินาที เห็นไหม แล้วก็มี skill กดครับผม ก็คือ skill นี้มันจะทำการเซตเลือดทหารเหลือหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำการย้อนศัตรูใน map ทุกตัวเนี่ยกลับไปจุดเริ่มต้น แล้วก็ slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากนั้นเนี่ยลดเลือดลดเลือด ลดเลือดของศัตรูทั้งหมดเนี่ยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากหลังจากใช้ skill นี้ แต่ว่าจูรูโน่จะโจมตีไม่ได้เป็นเวลา สามสิบ วินะครับ หลังจากหลังจากที่ใช้ skill นี้นะ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผม skill นี้เหมือนเป็นส่วนมากเป็น skill ก้นหีบมากกว่า ปกติเราจะไม่ค่อยกดใช้ skill นี้ของจูรูโน่หรอก เราเอามาต้นเกม เพราะว่าจูรูโน่เนี่ยค่าวางมาแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผม เพียงแค่เราปล่อยไว้สัก สอง wave เนี่ย มันก็สามารถวางจูรูโน่ได้ละ แล้วก็ต่อไปนะผม ตัวที่สอง เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะทำยากหน่อย แล้วก็เป็นระดับ godly นะผม นั่นก็คือตัวของโซนจินวูฮะ โซนจินวูเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำว่าให้หยิบมาใช้คู่กับจูรูโน่ครับผม เพราะว่าตัวของโซนจินวูเนี่ยมีความสามารถที่ดีในการยื้อมอน ตีบอส แล้วก็ slow มอนนะครับผม ตัวของโซจินวูมันมี passive อยู่หนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือไม่ใช่หนึ่งอย่างสิแต่ว่าสามอย่างครับผม โดยที่ passive แรกของโซจินวูเนี่ยมันจะทำการ slow มอน ห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีนะผมที่มอนตัวนั้นเข้ามาใน map แล้วก็ทำให้มอนตัวนั้น ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ auto เลยนะ แค่วางโซจินวูไปก็ได้ passive นี้มาเลย ไป skill ที่สองนะครับนะครับผม Necromancer skill นี้เนี่ยเมื่อ มีมอนตาย ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบตายด้วยการโจมตีของโซนไม่ใช่สิ ประมาณว่า โซจินวูต้องทำ damage ก่อนไหม แล้วถ้าเกิดว่ามอนตัวนั้นตายเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมที่จะคืนชีพมอนตัวนั้นมาเป็นเงา ก็คือคล้ายๆอารมณ์แบบ summon ตัว summon อ่ะเออ บวกอ่าด้วยเลือด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี ศัตรูที่ตุยไปนะผม ก็คืออย่างสมมติว่า มอนที่เราฆ่าตุยไปเนี่ยมีเลือดประมาณ สอง บี อย่างเงี้ยพอมันตุยไปแล้วก็เอา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี อ่ะมาคืนชีพก็ถือว่าเยอะนะครับผม บางครั้งโซจินวูคืนชีพมอนมาเลือดประมาณ สอง สาม สี่ บี ก็มี เก่งมากๆผม skill เนี่ย Necromancer แล้วก็มี skill อีกหนึ่งนะผม Monarch Destroyer นะครับ ก็คือ โซจินวูเนี่ยจะทำ damage ใส่บอสมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผม แล้วก็ทำให้เงาที่อยู่ข้างๆโซจินวูเนี่ยทุกตัวนะครับผมทำ damage ใส่บอสมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ซึ่งแรงมากๆครับผม ส่วนบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่ passive ไอตัวของ Shadow King Wade เนี่ยมันหวาด มันคุ้นๆของตัวไหนนะ ใช่ครับผม ถ้าเกิดเราแบบขยันหรือว่า มีเวลาทำอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ทำอีกตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับเป็นระดับ godly เหมือนกันนั่นก็คือตัวของลูฟี่นะผมหรือว่าตัวของลูฟี่ลานิกะเนาะ ลูฟี่ลานิกะเนี่ย มันมีความสามารถของ Leader Skill ก็คือเมื่อมอนเข้า map มา จะทำการ slow มอนทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้มอนตัวตัวนั้นได้รับ damage มากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ไม่ไม่ต้องใช้ลูฟี่ก็เกิดผลทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็น Leader Skill แต่ที่ผมไม่รู้ก็คือ skill นี้เนี่ยมันทับกับของโซนจินวูไหมหรือว่ามันสามารถ stack ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีความรู้หรือว่าใครที่ลองมาแล้วก็เอาเอามาบอกผมทีนะครับผมว่ามันอันนี้ไหม stack หรือว่า ทับกันนะครับผมโอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของสองเทพ เอ เอฟ เค อาจจะทำยากนิดหน่อยทั้งตัวของจูรุโน่แล้วก็ตัวของโซนจินวูแต่ว่า ทำมาแล้ว ไม่เสียใจแน่นอนครับผม ผมจะยกยกตัวอย่างที่ผมไป เอ เอฟ เค ให้ดูนะ อย่างเช่นตัวของจูรุโน่เนี่ย ผมใช้ เอ เอฟ เค เนี่ยผมเห็นไหมด่านไฟอันนี้ผมเอาไปใช้หมดละ เหลือสี่สิบสองอัน อาจจะต้องไป เอ เอฟ เค แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ตัวของจูรุโน่อาจจะ เอ เอฟ เค ยากนิดนึง เพราะว่าด่านไฟจูรุโน่มันแพ้ธาตุเนาะ ในตรงด่านนี้อาจจะต้องหยิบโซจินวูมาเพิ่ม ช่วยมาช่วยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นด่านธาตุอื่นเห็นไหมครับผม ด่านมืด แปดร้อย อัน อันนี้ผมก็เอาจูรุโน่ เอ เอฟ เค ตัวเดียวนะฮะ ด่านแสง เห็นไหมจูรุโน่ เอ เอฟ เค ตัวเดียว ด่านพืช ด่านน้ำ เห็นไหมครับผม แค่เนี้ย สบายครับผม ต่อไปนะฮะ ก็คือตัวของอ่ะของด่านที่มันต้องต้องใช้จำเป็นแล้วกัน ก็คือตัวของ raid นะครับผม อย่างเช่นอ่ะผมจะจะยกตัวอย่างบอสรัดให้ดูเลย บอสรัดเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบขี้เกียจกดมือเพื่อที่จะหาท่านไอหรือว่า เราจะมาฟาร์มตัวของเหรียญรับโทเค็นเพราะว่ารับโทเค็นเนี่ยมันจะเอาไว้ฟาร์มครับผมเนี่ยไว้ฟาร์มพวกเนี้ยหิน reroll แต่ว่าผมไม่ไม่แนะนำให้แลกนะ Perfect ก็อาจจะแลกไว้ก็ได้ตามความชอบแล้วกันนะผมส่วนมากจะแนะนำให้แลกพวกนี้ฮะหิน mythic กับหิน legend ซึ่งเราขี้เกียจกดมันใช่ไหมเราก็ไป เอ เอฟ เค เอานี่นะฮะเห็นไหมผมใช้แค่ซงจินวู ตัวของจูรุโน่แล้วก็ตัวเงินอีกสองตัวก็คือไอดอล ไอดอลกับตัวยูจินแค่นี้เลยนะครับผม จะเป็นการเซตแบบแค่นี้นะฮะ Equip แล้วก็ Idol นี่ครับผม แค่นี้เลยที่ผมใช้ เอ เอฟ เค นะในด่านของบอสลักตัวเนี้ย นี่ฮะ ก็คือนี่เลยดูจากยอดเหรียญนะผมเห็นไหมอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับผม นี่ใช้จริงฮะก็คือเลยก็เลยแบบเอามาแนะนำด้วยว่ามัน เอ เอฟ เค ดีมากๆนะครับสำหรับสองตัวนี้เห็นไหมครับผมผมจะแลก หลักๆผมจะแลกแค่สามเหรียญแบบนี้นะฮะเพราะว่าไอตัวเหรียญเหรียญเนี่ยมันหาง่ายครับผม นี่เห็นไหมผมมีเก้าสิบสี่อันแล้วสำหรับ mythic มี legend หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็มีจุดนี้ด้วยนะครับผมพวกนี้ใครจะแลกก็แลกใครไม่แลกก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งด่านแล้วผมก็คือตัวของ dungeon โซนจินวูก็ใช้ได้นะผมเห็นไหม ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน ล้าน อันนี้คือเอาไปแลกก่อนหน้านี้แล้วนะผมเอาไปแลกก่อนก่อนที่มันจะ restock เนี่ยผมก็ไปแลกมานะครับผมเนี่ยหลักๆผมก็จะแลกอยู่สามอย่างก็คือ Pearl แล้วก็ Mythic Shard นะครับผม แบบนี้ แล้วก็ Legendary Shard แล้วก็ Epic Shard ครับผมประมาณนี้ที่ผมใช้แลกอยู่สามอย่างนะ หรือว่าบางทีถ้าเกิดผมต้องการ Perfect Stat Cube เนี่ยผมก็อาจจะเอามาแลกแบบนี้แต่ว่ามันใช้เยอะครับผมผมก็เลยแบบไม่ค่อยจะนิยมแลกเท่าไหร่ อ่ะแบบนี้ครับผมแล้วพอมันจะหมดเราก็ไป เอ เอฟ เค ใหม่นะครับผมใช้แค่ สาม สี่ ตัวนี้เหมือนเดิม ทุกอย่างเลยฮะ ไม่ยากแล้ว buff ที่ผมเลือกในตอน เอ เอฟ เค เนี่ยผมเลือกหก buff เลยนะผมก็คือไม่ไม่กด skill แล้วก็บวก speed ด้วยนะครับผมอย่างเงี้ยผมผมจะไม่เอามอน regen นะเพราะว่ามันจะทำให้มอนมัน regen เลือดแล้วผมอาจจะตีไม่ตุยแล้วก็ไม่เอาบวกเลือดแล้วก็ลบ speed นะครับผมเพราะว่ามอนผมมันยังแบบ ผม เอ เอฟ เค เนาะบางทีมันอาจจะโดนแบบ debuff ลดเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ debuff สิอาจจะโดนลบมอนไปในตอนสุดท้ายไงผมก็เลยแบบเพื่อความปลอดภัยเราไม่ได้ควบคุมมอนเองผมก็เลยจะไม่เอาบวกเลือดนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับผมเพื่อที่จะแบบตั้งเป้าหมายในการทำตัวละครแล้วเอาไป เอ เอฟ เค เพื่อความสบายของชีวิตนะครับโอเคแล้วผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม